ไหนล่ะเสียง ตาตักหุนหัน ลิงหน้า เด็กตั้งบนต่อเต่าหลังตึงมาถึงแบกขนทอทหารอดทนทอทุงคนนิยม บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ คึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงตายแล้ววอแหวนลงยาสอสราเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนอง ใส่ผ้ารอจุลาผ้าพยองออ่างเนืองนองฮอนกคูกตาโต ว้าว